โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยกับผมอีกแล้ว TUTOR วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Shotgun King The Final Checkmate เป็นเกมใน Steam ราคาไม่รู้เหมือนกัน ผมได้เกมนี้มาจากเพื่อนผมคนหนึ่งที่ชื่อว่ากันนะเขาให้ผมยืมรหัส Steam มา cast เฉยๆ ก็นี่เป็น part แรกซึ่งผมก็เล่นไม่ค่อยเป็น เพราะฉะนั้นผมจะเล่น rank หนึ่ง เพราะว่ามันไม่ค่อยยาก แล้วส่วนปืน ปืนผมเอาปืนคลาสสิกน่าจะดีสุดนะ ส่วนเนื้อเรื่องก็พระราชาสีดำเอ่อปกครองอ่าประชากรด้วยความอ่าโลภทำให้ประชากรไม่มีความสุข ก็เลยอาย้ายไปอยู่ฝั่งสีขาวหมด โอเค ส่วนเกมก็ง่ายๆ มันก็คือเหมือนหมากรุกกันแหละ ซึ่งผมก็เล่นเป็นนะนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินเข้าไปกินหมากตรงข้าม แต่ถ้าเกิดเราเป็น king เราเข้าไปกินพวกหมากเป็นเล็กๆวันนี้มันจะช้าเกินไป ผมก็เลยอาพกของที่ราคาแพงมากอย่าง shotgun มาเพื่อ โอ้ แล้วถ้าเกิดผมที่ผม kill ม้าเมื่อกี้นะ ผมจะได้อา Knight Soul มา ก็คือเหมือนเดินเดิน คือมันจะแบบเป็นการเหมือนเก็บเก็บ เก็บแบบการเดินของฝ่ายตรงข้ามไว้ ให้ผมเดินแบบม้าได้ แล้วถ้าเกิดเราฆ่าพระราชาทิ้งหมากทุกตัวก็จะตาย คลาสสิก โอเคต่อไป การ์ดสีดำก็คือการ์ด buff ส่วนการ์ดสีขาวก็คือการ์ด nerf ซึ่งผมขอจะเลือกข้างข้างล่างแล้วกัน เขาบอกว่า ถ้าเกิดเราฆ่า knight อ่ะ เราจะได้ extra turn มา ก็คือ turn พิเศษ แต่ว่าจะเพิ่มบิชอปทุกๆ สิบห้า turn ก็ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเกิดเราจัดการ king ได้ก่อน Let's go มาเลย baby ปึ้ง extra turn ยิงไปอีก อืม ยิงไป ต้องรีบจบครับ เดี๋ยว late game bishop จะมา โอเค คาม อืม เอ่มผมคิดว่าผมจะ ผมคิดว่าผมจะเอา อันนี้ละกันเขาบอกว่า add หนึ่ง bishop แล้วก็ อ่า เราไม่สามารถเก็บ bishop soul ได้ แล้วก็มันจะเพิ่มพลังการโจมตีหนึ่ง อ่าใช่ มันดีมากๆเลย อันนี้ แต่ว่าการนี้จะไม่มีผลถ้าเกิดมีคนอยู่ข้างๆเรานะ แต่ข้างบนก็ดีแหละ แต่มัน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 เป็นดาบอะดาบมันระยะใกล้เกิน โอเค ผมจะยิง knight ผมได้ extra turn แล้วผมยิงนี่ ผมจะโดนนี่เช็ค เพราะฉะนั้นผมจะต้องข้ามมาแล้วผมยิง แล้วผมยิง จะมาตรงนี้เพื่อ ผมว่าผมจะต้องจัดการที่นี่ก่อน แล้วก็บิชอปต่อ แล้วผมก็จะ ทางนี้ แล้วผมก็ยิงนี้ จบเกม ต่อไปมีโอกาส สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยิงทะลุ ส่วนอันนี้คือราชินีจะมา ผมว่าผมเอาทุกๆสิบ turn จะได้ บวกหนึ่งดีกว่า เอาไว้สำหรับ late game เฮ้ย หรือว่ายิงทะลุ เอ้ย ยิงทะลุน่าจะเจ๋งกว่า ก็แค่โอกาสการยิงทะลุนะ อ่ะใช่ลืมบอกเกมนี้การ์ดมัน stack กันได้ ผมจะวิ่งวิ่งขึ้นมาแล้วผมจะ อุ้ยชิดบิชอป จ้องจะเล่นผมอยู่ ผมจะยิงไป ผมได้ extra turn แล้วผมยิงบิชอปต่อ ผมยิงเลย นี่ผมจะโดนบิชอปเล่นนะ แล้วผมก็จะโดน queen เล่นด้วย เพราะฉะนั้นผมจะจัดการ queen มาก่อน โอเค ง่ายได้ นั่นไงมันเมื่อกี้คือมันเพิ่มบิชอปมาเป็นอะไรที่ ยากมากๆ ถ้า late game กระโดดข้ามหัวศัตรูได้งั้นเหรอ แล้วก็จะทำหนึ่ง damage ด้วย แต่ว่าพอจะอาจะขยับซ้ายขวาหน้าหลังได้ กับอันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดมีม้าอยู่ในสนาม เราจะเดินได้สองก้าว แต่ว่า king กับ queen จะ เอช พี เพิ่มขึ้น เพราะว่าผมเอาข้างล่างดีกว่า king กับ queen มันโหดไป ก็แค่พอ คงไม่ยากอะไรหรอก ผมจะยิงม้าแบบปึ้ง ผมได้ extra turn แล้วผมจะยิงเข้า point king นะ แล้วอันนี้ผมเหมือนจะโดนแน่น จะถอยมา อุ้ย ไม่ได้ งั้นผมขอ อืม ผมว่าผมจะต้องใช้โซมา โดยที่ผมจะย้ายตรงนี้ปึ๊บ อุ้ยคิด แล้วอันนี้ผมโดนไอ้นี่คิดอยู่ ผมจะยิงตัวนี้ไป และยิงเข้า point king โอเค ตอนนี้อันนี้จะขยับ ผมจะมาส่วนนี้ โอ้ไม่นะผมว่าผมโดนเช็คเอ้ยไม่โดน ผมจะยิงเข้า king เลย ตอนนี้ผมจะโดน queen เช็คอยู่ ผมจะลองยิง อุ้ยไม่ได้ จะมานี้เพื่อฆ่าบิชอป ผมจะมาส่วนนี้ เพื่อยิงบิชอปทิ้ง แล้วก็ queen แล้วผมได้ soul queen มาไง อืม โอเค เกมจบแล้ว เกือบแพ้ ต่อไปอันนี้เป็นดาบกับอันนี้เป็น butcher บวกสอง damage การ์ด buff อันนี้ดีมาก แต่เขาบอกว่าจะรีมูฟหนึ่งพาวแต่เพิ่มหนึ่งบิชอป เอานี้มาก็ได้นะ ก็ไม่ได้แย่ แต่วงกระจายผมเพิ่มมากขึ้นนะดิ ปืนตึงเกิน ผมจะยิงไปปึ้ง เจ็บๆ ตอนนี้ผมโดนบิชอปเช็คอยู่ จะต้องจัดการบิชอปตัวนี้ แล้วก็บิชอปตัวนี้ ตอนนี้ผมโดนม้าอยู่นะ ผมจะถอย อุ้ยถอยไม่ได้ ตอนนี้แล้วยิงบิชอป แล้วก็จัดการ queen ผมจะชักกระสุน จัดการม้า โอเค ผมได้ extra turn ผมจะเดินเพื่อเก็บกระสุนนะ แล้วผมจะยิงไป ยิงไป จบเกม ต่อไปอันนี้บอกว่าจะ refill ammo ให้ปืนเรา แต่ว่าจะไม่สามารถเล่นได้ หก จะเล่นได้แค่หก turn หรือว่า unit คุณจะโดนเช็ค ผมคิดว่าผมจะเอาอันนี้นะ add หนึ่ง queen queen move limit สามอู้ อันนี้ King Master น่าจะเจ๋งอยู่ ผมว่าเอานี้มาดีกว่า โอ้ไม่นะ ผมคิดว่ามันยากมากเลยตอนนี้ ผมยิงไป ผมได้ extra turn ยิงไป ผมจะชักกระสุนมานะ ไม่มีใครสามารถทำอะไรผมได้แล้วตอนนี้ ผมจะยิงไปเรื่อยๆ มาเลย ผมจะยิงคือยิงไป นี่ ใครเข้าใกล้ผม ผมจะยิงหมดเลยนะ ตอนนี้ผมโดนอะไรเช็คกินเนี่ย ผมถอยมานี้แล้วก็ยิงไป ยิงไป โอเค ผมจะชักกระสุน ยิงบิชอปทิ้ง ปุ๊บ ชักกระสุน ยิง king จบเกม นี่เห็นไหม อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดอ่าเราอยู่ตรงมุมอ่ะ เราจะเจ๋งขึ้น เพราะว่าผมเอา soul slot เพิ่มดีกว่า แล้วก็เราถ้าเราอยู่ตรงมุมเราจะเจ๋งขึ้นด้วย เป็นอะไรที่ดี เพราะฉะนั้นผมจะเล่นเล่นแถวขอบเข้าไว้ อุ้ยอันนี้ผมโดนเช็คอยู่ เพราะฉะนั้นผมจะมานี่ แล้วก็ยิงทิ้ง แล้วผมก็ยิงทิ้ง โอเค ปึ๊บผมกระโดดมานะ ผมยิงไป แล้วก็ยิง queen ทิ้ง โอเค อันนี้ผมต้องถอยละ ผมยิง queen ทิ้ง ปึ๊บผมยิงม้าได้ extra turn ผมจะเดินมาเพื่อชักกระสุน ผมมานี้เพื่อยิง queen โอเค อืม โอเค ตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ยิง king ถอยไม่ได้ ผมมาตรงนี้ ชักกระสุน ยิง king จบเกม ต่อไปดาบงั้นเหรอ เพราะว่าเอาอันนี้มาดีกว่า น่าจะเจ๋งกว่า หรือว่าเฮ้ยเอานี้มันน่าจะเจ๋งกันแหละ ระยะเราต่ำลง ก็ไม่ค่อยเป็นไรหรอก แต่ตอนนี้พอเราเยอะมากๆเลย โอเค เรายิงไว้ก่อน มาไม่ได้ แต่ฟันได้ อืม ผมจะยิงบิชอปนะ แล้วกระสุน ตรงนี้ผมต้อง ผมจะถอยมานี้ แล้วก็ยิง ยิง โอเค ทีนี้ผมจะมา แล้วก็ยิง อุ้ยไม่ได้ เพราะ turn ต่อไป queen จะมานี้ ผมว่าผมควรถอย แล้วก็ยิง ยิง โอเค queen มันจะเดินหน้าตาต่อไปอ่ะ เพราะฉะนั้นผมจะฟัน queen ทิ้ง ผมจะต้องรีบจบละ ผมจะยิงทิ้ง แล้วก็จัดการพระราชาเลย อืม อืม จบเกม ยากเหมือนกันนะเนี่ย มันจะ refill กระสุนให้เรากับ damage เพิ่มขึ้น ผมว่าผมจะ ผมว่าจะเอากระสุนมา โหยิงมันแปดสิบเจ็ดองศา คือตอนนี้คือผมกระสุนมันกระจายมากๆอ่ะ มันเป็นอะไรที่แย่นะ แต่ปกติผมก็ยิงประชิดตัวอยู่แล้วล่ะ อืม ผมจะยิงมาที่คิงอ่ะ อืม โอเค ผมก็คิดว่าผมจะต้องนี้ ผมฟันทิ้ง ตอนนี้ผมโดนควีนอยู่ ผมถอยมาได้ไหม ผมโดนนี้ ผมจะเอาควีนมา ถ้าผมวันนี้ผมก็โดนตรงนี้ก็โดนตรงนี้โดนตรงนี้โดน ผมต้องใช้ควีนละ ตรงนี้ได้ป่ะ ผมยิงทิ้ง ยิงทิ้ง โอเค ควีนมันจะนั่น ผมจะ reload กระสุน ผมฟัน queen ได้ อุ้ย โอเค ผมต้องใช้ queen ละ ปึ๊บผมจะมานี้ แล้วก็ยิง ยิง โอเค ผมจะชักกระสุนละ และผมจะเฉียงมา ตรงนี้ อุ้ย ไม่ได้ งั้นผมมา ต้องสุดเลยว่ะ โอเค โอเคนะ ตอนนี้รู้สึกเกมน่าจะพลิกแล้ว เกมเริ่มจะพลิกแล้วทุกคน ผมโดนตัวอะไร อันนี้อยู่ ผมโดนนี้อยู่ ผมมาตรงนี้ไม่ได้ ผมคิดว่าผมจะขึ้นไปตรงนี้ เพื่อยิงบิชอปสองตัวให้ร่วง โอเค ยึบผมจะผมคิดว่าผมจะฟันนี้ก่อน โอเค ตอนนี้ผมฟันนี้ทิ้งได้แล้ว จะเดินมาข้างหน้า เพื่อยิงพระราชาทิ้ง แล้วก็จบเกม ต่อไป โห บิชอปบินได้ เอาไม่เอาดีกว่า อันนี้มาแหละ ตัวที่อยู่ใกล้เรือ จะแบบ จะเก่งขึ้น เอ้ยจะได้รับแค่ว่าหนึ่ง damage โอเค ผมสามารถชักกระสุนเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่ผมต้องการ ซึ่งผมจะชักประมาณนี้ก่อนแล้วค่อย ยิงไป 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 โอเค นี่ผมจะยิง queen ทิ้ง ยิง queen ทิ้ง อุ้ยคิดผมว่าผมจะมานี้ ยิง queen ทิ้ง โอเค ตอนนี้เรือจะจ้องจะเล่นผมอยู่ ไม่เป็นไร ตอนนี้ใครอยู่ใกล้ผมผมยิงทิ้งหมดเลย ผมไม่ครับผมไม่มีกระสุนละ จังหวะนี้ ผมฟันทิ้งได้ โอเค ผมฟันทิ้งได้ แล้วผมจะมาใกล้พระราชาทำไมเนี่ย อืม ผมยิงพระราชาทิ้งได้ โอเค จบเกม มีมีการสูญเสียมากเกินไปแล้ว ตอนนี้ แล้วก็มีปัญหาใหม่เกิดมาแล้วตอนนี้พระราชาสีขาวจะไม่ทนอีกต่อไป ดูซิพระราชาสีขาวจะ โอเคมันเก่ง แน่นอน ยังไงก็เก่ง ดูซิมันเลือดยี่สิบสี่อ่ะ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้แย่นะ อืม อืม โอเค ตอนนี้พระราชาเขามาแล้ว อย่ามานี้เพื่อยิง ยิง โอเค เหล็กเก้าปึ๊บ ผมจะมานี้เพื่อปึ้ง ผมจะปึ้ง โอเค ผมคิดว่าผมจะถอยมานะ แล้วก็ยิงไป ยิงไป ชนะแล้ว เอ้ย เย้ ตอนนี้อาณาจักรได้ปลอดภัยแล้ว เอ้ย ตอนนี้พระราชาสีดำก็ได้ เออก็ได้ อ่า ขยายอาณาจักรไปสีขาว แล้วก็กลับไปปกครองด้วยความ อ่า ทารุณเช่นเดิม จบเกม เรียบร้อยฮะ check up ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจมาก part สองผมจะมาเล่นโหมดที่ยากขึ้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย